มาอีกรอบนะโดนเยอะกว่านะนี่อีกเลย
ระวังนะเขาตีเอานะบีบี มันบยานเด้อหันเด้อ
ไปอยู่
ปุ่นปุ่นไปอีกแล้ว ไปต่อยเขาอีกแล้ว ไปต่อยจะเข้าตัวนำมากที่นี่ ข้าวหอมจัดการไฟฟ้าเลย ไปเร็วไปจัดการมันเร็ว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 
โอ้ยว่า
ไฟฟ้ามาน่าจะบอกมานะน่าจะช่วยคิดเลขมาเร็วน่าเก่งนะ มานี่มาทำใกล้ๆนะนี่น่าจะได้บอกเนี่ย
ทำแป๊บเดียว
มาเร็วๆมานี่น่าจะบอก
ไม่
มาเร็วๆเร็วๆเร็ว
ไอ้ อยู่แค่นี้เอง
นั่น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 
เฮ้ย
ทำ ไม่นั่นอยู่นั่งดูเลยไม่ ไปเกี่ยว
เราไปเคลียร์มันทานเลย
เรียกทางเขา
ไฟฟ้ามันอยากให้เธอวิ่งไล่จับมันดูดิ เอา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 
มาทำ เอามาให้น้ำหมวยทำให้สักแป๊บเดียว